สวัสดีพี่น้องปองป่ายผู้ติดตามทางเพจเฟซบุ๊กเซียงอึ่งเที่ยวเลยแชร์แนว วันนี้พาพี่พาน้องมาเบิง การผูกแขนสจใหม่สจวุฒิสจณัฐพงษ์คงแสนคำสจเขตอย่างก็เขตอย่างก็ เขต2ตำบลนาอานและตำบลชัยพฤกษ์ครับผมบาดพี่น้องปองไปมาหลายเก่งพูนะสจใหม่ผูกแขนสจใหม่พี่น้อง มาหลายครั้งใช่ไหม โต จากนั้นจะมีวงดนตรีมีโต๊ะจีนต่อเด้อ รับผูกเสร็จแล้วรับของสำรวยนะครับรับของสำรวย มาหลายได้ปะ มาเตบ้านไหนเนี่ยแม่
ได้แต่หงนี้แล้ว
มาเตบ้านไรหามแน่ๆวันนี้ก็ไล่หามที่แม่ไล่หามที่นี่นะ ป้าเราผูกแขนว่าเงินใส่กำมากำเต็มกำเราเพราะเงินผูกแขนนะ <laughs> พี่น้องบ้านไรถามป้าผู้บริหารได้เต็มขันแล้วขันหนึ่งพี่น้อง ใบแดงอ้อยต้อย อันนี้แลกสิครับผมแลกสิ แลกเงินครับผม นับดีๆเด้อยาว12ใบเด้อ <laughs>
9 10
อย่าเฝ้าเข้ามาก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ มันแยกกันอยู่ตอนนี้มันแยกกันอยู่ อันนี้เป็นการผูกแขนสจใหม่นะครับไม่ใช่ผูกแขนเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับผม ใส่สุดซี่ขจีคือกันใช่ไหมเนาะบ่เป็นสมัยนะเมียที่หลงสอทอบ่ <laughs> เอาทุกอย่างแล้วเนาะ <laughs> จะได้ใส่สุดซี่กากีคือกันเนาะ สุดยอดสุดยอด พุ่นนะพี่น้อง พี่น้องจากไล่ทามครับ
งง
อันนี้กุดงงที่เนี่ยนะโอ้พี่น้องกุดงงตำบลชัยพฤกษ์ก็มาครับผม นะพี่น้องไล่ไล่ว่าสั้นมาอยู่บ้านไล่ทามพี่น้องไล่เก่ง โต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  อุ่นหน้าปากครั้ง
คนนั้นยาวปั่นรถไฟว่าต่อไปอีกคนนั้น
<laughs> อยู่ข้างนอกอีก ยาวอลาดถึงหน้าวัดเลยครับตอนนี้นะครับผม ผูกแขนเสร็จแล้วอย่าลืมเอาของสำรวยนะครับเนี่ยเป็นถุงกระลานี่แจ็ค ปุ๋ยคนละกระสอบเนี่ยครับผมเอาเนี่ยเอาแจ็คคนนี้เนี่ยตัวสำรวยนะ โอ้แจ็คอยู่ข้างหน้าดูดิ โอ้ว่ะปุ๋ยคนละกระสอบปุ๋ยละคนละกระสอบครับของสำรวยแจกปุ๋ยครับ <laughs> ผู้สาวน้อยมาแจกปุ๋ยค่ะ <laughs> คุณนะต่อคิวต่อแถวยาวอาลาดเลยครับผมปาด พี่น้องบ้านไรถามพี่น้องตำบลชัยพฤกษ์พี่น้องตำบลนาอานมาไล่เก่ง อบอุ่นดีเก่งโอ้จุลฮอนเมื่อเนี่ยนะ กับพิธีบายสีสู่ขวัญสจใหม่สจณัฐพงษ์คงแสนคำ สุดยอดครับผม สองเส้นครับผม ผูกสองเส้นผูกให้เจแล้วผูกให้เฮียด้วย